สวัสดีครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของวิธีการปิดการชวนเล่นเกมใน Facebook นะครับสำหรับใครที่ใช้งาน Facebook นะครับแล้วมีเพื่อนชวนเล่นเกมบ่อยๆนะครับเราอยากจะปิดการแจ้งเตือนนี้นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็ให้เข้าไปที่ Facebook ก่อนนะครับ อันนี้วิธีทำในมือถือนะครับสำหรับการทำใน พี ซี ก็จะคล้ายๆกันนะครับ จากนั้นนะครับให้เลือกเอ่อที่แถบเมนูนะครับด้านข้างนะให้เลือกเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ สังเกตนะครับที่การตั้งค่า เราเปิดที่การตั้งค่านะครับ จะเห็นคำว่าการตั้งค่าบัญชีผู้ใช้นะครับ จากนั้นนะครับให้เลือกไปที่แอปนะครับ เมนูแอปนะครับ เมนูนี้นะครับแอป เราจะเห็นเมนูคำว่าแพลตฟอร์มนะครับ ที่เขียนว่าแพลตฟอร์มแล้วเปิดอยู่นะครับนะครับ ก็จะรายงานว่าอนุญาตให้ใช้กี่องค์กี่แอปอะไรเงี้ย เราก็เปิดเข้าไปในแพลตฟอร์มสำหรับเมนูด้านบนนะครับ เราจะเห็นว่าคำเชิญในการเล่นเกมนะครับ และการแจ้งเตือนของแอป ตรงนี้นะครับจะเป็นการปิดการเชิญในการเล่นเกมนะครับ หรือไม่ก็เป็นการแจ้งเตือนของแอปต่างๆ เราสามารถจะปิดตรงนี้ได้นะครับ ก็คลิกตรงนี้ครับว่าไม่ใช้ครับ ก็หลังจากนั้นนะครับก็คือเอ่อการแจ้งเตือนชวนเล่นเกมก็จะหายไปนะครับ ก็สำหรับใครที่มีปัญหานะครับ ว่าเพื่อนชวนเล่นเกมบ่อยๆ ก็ลองมาปิดกันตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้กันครับ สวัสดีครับ